ที่ประเทศโคลอมเบียมีแม่น้ำชื่อว่า Caño Cristales แม่น้ำสีรุ้งที่สวยที่สุดในโลก หรือที่เรียกกันว่า แม่น้ำห้าสี เพราะในบางช่วงของปี พืชน้ำชนิดหนึ่งที่ชื่อว่ามาคาเดเนีย คลาวิเกรา พืชนี้ทำให้แม่น้ำมีสีสันหลากหลาย สีเขียว สีแดง เหลือง น้ำเงิน และชมพู ทำให้แม่น้ำดูเหมือนสายรุ้งไหลอยู่บนพื้นดิน การเดินทางไปนั้น นักท่องเที่ยวจะต้องเดินทางโดยเครื่องบินจากเมืองหลวงโบโกตา ไปยังเมืองเล็กๆ ที่ชื่อว่าลามาคาเรนา จากนั้นต้องเดินทางต่อด้วยเรือและรถยนต์ไปยังจุดเริ่มต้นของการเดินป่า ซึ่งการเดินป่าไปยังแม่น้ำนั้น ใช้เวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมง แม้ว่าการเดินทางจะใช้เวลานานพอสมควร แต่เมื่อได้มาถึงแม่น้ำห้าสีแล้ว ความงดงามของธรรมชาติที่นี่จะทำให้คุณลืมความเหน็ดเหนื่อยได้ทันที ภาพน้ำที่ใสสะอาดไหลผ่านหิน และพืชน้ำที่เปลี่ยนสีได้ จะสร้างความประทับใจที่ไม่มีวันลืมเลือน